มาอยู่กับช่อง Ornny friendly นะคะ คือในวันนี้คือเรามาโรงเรียนวันแรก คือเรามาตอนก่อน9โมงนะ เพราะว่าครูมันนัดตอน9โมง อันนี้อุ้ยไม่ใช่ตัวฉันอยู่มาเป็น <laughs> เดือนแล้วมันก็ไม่ดีละ ครูนัดมาทำความสะอาดหอนะคะ คือเปิดเทอมพรุ่ง ตายละ เปิดเทอมพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนเปิดเทอมวันที่1เนาะ1พฤศจิกายน แล้วเราต้องมาก่อนวันที่1คือเข้าหอวันที่30เพื่อมาทำความสะอาดหอคือแบบ31สิคะเดือนนี้มี31คือแบบฝุ่นเกาะคือดูดีทุกคน ฝุ่นคือแบบมันสกปรกมากออนจะให้ดูนะ คือห้องนี้ก็มีคนนอนอยู่ประมาณ9คนแล้วก็ แต่ตอนนี้ก็ยังมาไม่ครบ ตอนนี้คนยังมาไม่ครบ ตอนนี้คือคนมาแค่5-6คน แต่ที่จริงห้องพวกเรามีกี่คนวะ มี8คน มี9คน ถ้าอุตสาห์มาก็9คน
ไม่เป็น1 2 3 4 5 6 7
ถ้าไม่ได้นอนด้านล่างก็อุตส่าห์น่าจะได้ไปนอนห้องนู้น
อุตส่าห์ไปนอนหัว
ใช่ เพราะว่าด้านนี้ด้านล่างเต็มหมดละ โอเค สองห้องทางนู้นก็เดี๋ยวออนจะพาไปดู โอ้ห้องทางนี้รู้สึกว่าสะอาดจัง เฮ้ยทำไมห้องนี้ดูกว้างกว้างวะ ห้องเราดูแคบมากเลยอะ นี่นะ
ถ่ายยูทูบเลย
ฮะ
ถ่ายยูทูบเลยอยู่
นี่นะ <laughs> น้องเขาเต้นเมื่อกี้ถ่ายไม่โดน ก็จะประมาณนี้ ห้องนี้ก็จะมีกี่คนนะ
สวัสดีทุกคน
ห้องนี้ มี5คนอาจจะมี1คนมาเพิ่มนะ ก็คืออุตสาหนั่นแหละ
ฮะอุตสาห์จะก่อนจะมานอน เนี่ยเขาจะมานอนตรงนี้
อุตสาห์ไง
จะกลับมาอยู่เหรอ
ใช่จะกลับมา นี่ค่ะเขาจะกลับมานอนห้องนี้เพราะว่าห้องนอนคือมันเต็มละ ใช่นะโอ้ยนะคะ
ที่เราอยู่ด้วยกัน7คนไม่ใช่เหรอ
เขาจะมาเดี๋ยวน้องเขาก็จะถูนะคะ เดี๋ยวก็จะมาตรวจอีกที เดี๋ยวครูดาวก็จะมาตรวจอีกทีนึง เดี๋ยวต้องทำความสะอาดรอบๆหอด้วย ตอนนี้คือเวลาประมาณ9โมง เวลาประมาณ9โมงค่ะ เดี๋ยวออนก็จะถูให้เขากวาดก่อน เนาะ งั้นเดี๋ยวไปทำก่อน เอา มันไม่ใช่สีเดียวเอาไม่เอานี่อ่ะ มีคนมาหรอคะ นี่ ปิดไว้นี่คือไม่รู้ว่ามีคนอยู่ไหมอ่ะ โอ้โห ห้องน้ำก็คือแบบ <laughs> เต็มหน้าฉันเลย
นี่ เราจะขึ้นไปถูห้องแล้ว
เฮ้ยกุญแจหอยไหนวะ กุญแจหอยนะ
ไม่มีน้ำเมื่อกี้มาก็ไม่ได้ล็อกเลย
ไม่งั้นนี่เปิดการดิ้นไม่ได้อะเอาน้ำยาไม่ได้
โอ้กุญแจมา ทุกคนคะตอนนี้เราจะไปเอาน้ำยา ถูพื้นน้ำยาถูพื้น ไปเราจะขี่ด้วย เราจะไปด้วยมอเตอร์ไซค์
เราคงไม่บินไปหรอก หลังจากที่เราไปกุญแจมาแล้วเราก็เปิดแล้วเราก็ไปเอาน้ำยามาแล้วเป็นสีชมพูหวาวแหววเลย เราจะอาบู นี่โอ้พอดิ ปาด
นิดเดียวมันได้สลักห้า
นิดเดียวที่ไหนน่ะอาบู น้ำยาอยู่ทางนี้นะ โอเคเราจะไปเช็ดได้หรือยัง เดี๋ยวก็เอาผ้าของแต่ละคนเราไปเช็ดตู้ไปเช็ดที่นอนตัวเองเด้อ นะคะทุกคนก็จะเงาว่าแบบนี้ อาจจะไม่เงาว่าขนาดนั้นนะคะเพราะเดี๋ยวต้องกวาดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าฝุ่นมันตกลงใส่นะคะ ห้องนี้ก็จะเริ่มถูกันละ ห้องนี้น้องเขาเริ่มถูกันละ นี่นะคะก็ให้น้องเขาทำไป มีแรงเยอะมากเลยนะคะแต่ละคนส่วนต่อไปในขั้นต่อไปคือเรา จะมากวาดด้านนอก ค่ะอย่างต่อไปเราก็จะเอาอะไรนะเอามุ้งลวดออกแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดนะคะอย่างนี้เลยค่ะ
เอาออกอยู่เหรอ
ผ่านไป10 ปีมาดูนะคะว่าตัวเองทำแบบนี้นะคะคุณน้องระดอนะคะ
ไป 10 ปีวันซ่าน
ตอนที่อยู่ม.6 นะคะเพราะตอนนี้พี่ก็อยู่ม.6 แล้วออกไปแล้วทำเสร็จแล้วด้วย
ตอนเราอยู่ม.6 เดี๋ยวเราจะ
ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆใช่ไหม
ใช่ ว่าตอนนั้น
ไม่ต้องกวดไม่ต้องกวดอะไรที่เราเช็ดอะ ผมยุ่งมากเลย ให้เขาอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็ออนก็กวาดอีกทีนึงนะ เพลงใหม่อาหมีก็บอกได้อาบ่าก็บอกได้
ไหนขอฟังหน่อย
แล้วมึงเคี้ยวถ้ากูร้องมึงว่าจะได้ไหมวะ
เออไหนได้อยู่แหละไหนเอามาดูหน่อยดิ
ไม่คือแบบไม่ได้เอาเนื้อเพลงมาฉันจะร้องสดๆให้ฟัง
จำได้แล้วเหรอ
จำได้สิ
งั้นเดี๋ยว
ฉันรักฉันอยู่ไหม ในวันที่เรานั้นห่างไกล ส่วนตัวฉันคิดถึงเธอทุกวัน
เฮ้ย
ไม่ว่าเธอ
ลูกเอื้อนมาด้วย
นั้น จะจากไปในหัวใจของฉันว่ารักสักเท่าไหร่ยังรักเธอ
แค่นี้แหละ ได้ นะ ก็ไปหาเอ็ม
คอ
ใส่แว่นเจ๊จำไม่ได้
ของอะไรนะคีย์บอร์ดนี่กูไม่รู้ว่ามันยังไงอ่ะ
ก็เหมือนกับกีตาร์นั่นแหละแค่แบบวางเป็นสามท่อน
ใช่เหรอ
เออ
กีตาร์คือเป็นคอร์ด
คอร์ด C ก็แบบมีสามอัน
G คอร์ด E minor คอร์ด C แล้วก็คอร์ด D ของกู
ตั้งแต่เขียนอะไร
ไม่ดีทำความสะอาดทุกคน
กูยังไม่ได้ซื้ออะไรของอะไรมาเลย
อุ้ย กูก็ไม่ได้ซื้อ เนี่ยมันสะอาดอยู่
แค่ไปได้
อันต่อไปคือเราจะมาทำห้องครัวกันนะคะ ก็จะมีแม่ครัวอยู่3คนนะคะ ก็เหลืออยู่ประมาณนี้ คือแบบแม่ครัวแต่ละคนทยอยกันออกหมดแล้ว
แม่ครัวมีแต่คนสวย
เพื่อนบอกอะไรนะ บอกใกล้ๆนี่
แม่ครัวมีแต่คนสวย
ถูกต้องถูกใจอ่อนอุ้ยอะไรนักหนาวะ
ๆคนตั้งอ่ะ
สะอาดอยู่นะ สะอาดค่ะอยู่ในกล้องนี่ไม่สะอาดแต่ก็แบบไม่ได้สกปรกอะ
A few moments later.
วันนะคะ เรามากินข้าวกัน เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็คือ น้ำข้นเดือดมืดมากต้องเงี้ย น้ำข้นนะคะ ก็จะมีอยู่ นี่ สองสามคนสั่งอะไรไป
ต้มยำมาก
ต้มยำหอมมากแล้วนะคะ